ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแต่งผนังด้วยแผ่นไม้เทียม WPC กันนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปนะครับผมที่หลายๆคนนะครับผมเอาแผ่น WPC เนี่ยมาทำการแต่งผนังนะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยที่ผมเห็นเห็นกันก็คือเขาจะแต่งเนี่ยทั้งผืนเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการที่จะลงทั้งแผ่นลงทั้งผนังกำแพงทั้งผืนเนี่ยมันใช้งบเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้แผ่นเนี่ยอยู่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็น iconic ของบ้านได้ ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวแผ่น WPC นะครับ ย่อมาจาก Wood Plastic Composite นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุนะครับ ผสมระหว่างไม้กับพลาสติกนั่นเอง โดยการผสมกันแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะเอาข้อดีของทั้งไม้นะครับผมแล้วก็พลาสติกเนี่ยมารวมกันนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของทนทานต่อสภาพอากาศครับ สองครับมีความสวยงามครับ ลักษณะคล้ายกับธรรมชาติ สามก็คือง่ายต่อการบำรุงรักษาครับ สุดท้ายครับก็คือติดตั้งง่ายครับ คุณสามารถที่จะติดตั้งเองได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะติดตั้งยังไงบ้าง
ก็นี่นะครับกำแพงด้านที่เราจะตกแต่งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นกำแพงโล่งๆอยู่นะครับอ่ามีของประดับวางไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะครับ ก็เลยจะมาตกแต่งผนังนะครับ ให้มันสวยงามขึ้นอ่าซึ่งนี่นะครับผมอันนี้ก็คือแผ่นตกแต่งผนังที่เราจะใช้นะครับอ่าเขาเรียกว่าแผ่น WPC นะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้บ้านเนี่ยมันมีความโค้งมนนิดนึงนะครับ เราก็เลยเลือกแบบโค้งมานะครับอ่ะก็มีหลากหลายหลักมีหลากหลายร้านที่ขายนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาติดนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับไอ้ตอนนี้ยังไม่ติดนะครับ ก็แผ่นเนี่ยเขามีอยู่หลากหลายความสูงนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกครับก็ผมก็เลือกให้มันสูงเนี่ยใกล้เคียงพื้นถึงเพดานนะครับผมแล้วก็ส่วนเกินเนี่ยเราก็มาตัดเอา ส่วนวิธีการเรียงแผ่นนะครับผมอ่ะถ้าเห็นเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยทำแบบเรียบเอาไว้นะครับอันนี้คืออันนี้เนี่ยสามารถที่จะจบงานได้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีเป็นร่องเป็นร่องสีเนื้อเนื้อหรือว่าเป็นเนื้อพลาสติกอย่างนี้อยู่นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเอาแผ่นนะครับผมอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมาประกบนะครับ เวลาที่ยึดติดนะครับ อันนี้คือประกบเข้าร่องแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่เห็นร่องตรงนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวจบนะครับขายด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันตัดมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้มุมที่สวยงามนะครับ เขาจะมีฉากจบเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครพอใจนะครับ ผมก็สามารถที่จะจบริมแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นกันเลยนะครับ ก็เราเนี่ยจะใช้ทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ ผมในการต่อนะครับ แผ่นที่เราเลือกมานะครับ ผมก็มีขนาดเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนครับ อ่า ก็คือถ้าเกิดคุณเอาแผ่นมาซ้อนเนี่ย คุณก็ได้ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ตรงนี้ ส่วนพื้นที่ใครอยากใช้เท่าไหร่นะครับ ก็นับจำนวนแผ่นไปนะครับ ว่าจะใช้พื้นที่เนี่ยของคุณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ติดเต็มทั้งกำแพงนะครับ ผมอยากติดแค่ประมาณ สี่ แผ่นนะครับ มา drop ความสวยงามให้กับบ้านนะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาติดกันครับ trick นะครับผมก็อยากจะให้เรียงเนี่ยว่าเราจะติดตั้งแบบไหนก่อนนะครับ อย่างนี้เนี่ยผมก็เรียงเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะจบด้านผิดนะครับ ถ้าเราไม่เรียงไว้นะเวลาที่เราติดกาวอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็เรียงให้มันถูกต้องก่อนนะครับ จะได้จะได้เวลาติดเนี่ยไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเราจะใช้กาวตะปูนะครับในการติดยึดเข้าไป ส่วนวิธีนะครับผมจะเริ่มจากการวัดก่อนนะครับผมว่าระยะจากเพดานเนี่ยถึงพื้นเนี่ยถึงบัวพื้นนะครับ เราจะติดถึงตรงแค่ประมาณบัวพื้นนะครับ วิธีการตัดแผ่นไม้พวกนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราจะใช้เลื่อยนะครับ ผมนี่เราก็ใช้เลื่อยมือแบบนี้นี่แหละนะครับ ในการตัดนะมันก็เป็น วัสดุบางๆนะครับ ตัดง่ายนะครับ คล้ายๆท่อ พี วี ซี นั่นแหละครับ ก็นี่นะครับผมจะวัดชิ้นงานนะครับ ผมจากด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ ผมส่วนผมเนี่ยเลือกที่จะวัดชิ้นงานเนี่ยจากด้านล่างนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวด้านล่างเนี่ยมันติดกับบัว แล้วก็พอดีว่ามันมีตู้บังอยู่นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะตัดจากด้านล่างนะครับ ผมเพราะว่าเผื่อเราตัดไม่เรียบร้อยหรือว่าตัดเบี้ยวนะครับ มันจะได้ปกปิดรอยได้นะครับ ถ้าใครไม่มีอะไรปิดนะครับ ก็ตัดจากด้านบนก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นด้านที่เลยระดับสายตาไปนะครับ ก็จะมองเห็นลำบากนะครับ โดยเราจะเน้นกาวตะปูที่ส่วนปลายกับส่วนหัวนิดนึงนะครับผมเพื่อให้มันไม่หลุดง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราก็จบเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ทีนี้มันมีปัญหาตอนจบงานนิดหนึ่งครับ ก็คือการที่เราจบด้วยลิ่มด้านที่ถูกเนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเรียบแล้ว แต่ว่าด้านนี้เนี่ยมันจะเห็นสันขาวอยู่ทีนี้เนี่ยเราต้องมาแก้ปัญหากับไอ้สันขาวนี้กันว่าเราจะปิดมันด้วยยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ปิดเต็มพื้นที่ แล้วก็เราไม่ได้ใช้ตัวจบอย่างที่เขาขายกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเส้นสแตนเลสนะครับ มาทำการแปะทับมันครับ เพื่อความสวยงาม
และนี่คือ final นะครับของเรานะ คือตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะยิง dab นะครับ แต่ว่าพอยิงไปแล้วเนี่ยฝีมือในการยิง dab ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยจบด้วยเส้นสแตนเลสแบบนี้นะครับ พอดีว่ามีเหลือจากงาน DIY ตัวก่อนนะครับ ก็เลยทำให้จบด้วยเจ้าตัวเส้นสแตนเลสแบบนี้นะครับ นี่ก็ปิดงานเรียบร้อยนะครับ ติดเอียงๆนิดนึงนะครับ นี่ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับอ่าก็ใครสนใจนะครับเป็นไอเดียนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตกแต่งพวกนี้เนี่ยเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ก็จากในคลิปนะครับก็จะเห็นว่าผมใช้แผ่นเจ้าตัว WPC เนี่ยอยู่แค่ประมาณ สองสาม แผ่นแค่นั้นนะครับ แต่งเป็นจุดจุดหนึ่งของบ้านนะครับ มันก็สามารถที่จะเป็นกิมมิคนะครับผมหรือว่าเป็น iconic ให้กับทางบ้านของเราได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาหามุมของบ้านดูนะครับ ผมก็สามารถที่จะเอาแผ่นเจ้าตัว WPC เนี่ยไปทำการตกแต่งได้นะครับ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ